แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะ ไป สู่ Division 1 กันนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นแผนหลักของผมนะ 4-1-2-3 นะ แต่ว่า ปัจจุบันอ่ะ ผมจะใช้เป็น long ball counter นะครับ แต่วันนี้จะมาเล่น Possession Game นะ Tactic เขาเรียกว่าไง Tactic in game อ่ะ ไปตั้งค่าที่โค้ชป่ะ individual อ่ะ ผมก็จะใช้แบบขณะเล่นเกมรุกอ่ะผมดันแบ็กสองข้างขึ้นนะครับ ขณะที่เราเล่นเกมรุกนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวา ตั้ง tactic attack นะฮะ แต่ส่วนเวลาเล่นเกมรับนะครับ ตอนขณะเราเล่นเกมรับ ผมจะตั้ง ปีกซ้ายและปีกขวาเป็น counter target นะครับ มันจะมีอยู่ ฟังก์ชันนะครับ กดไปที่โค้ดนะ ลองไปตั้งดูนะครับ ผมตั้ง max เลยนะครับ 4 ช่อง ใครฟังไม่ทันก็ลองกอกลับไปฟังได้นะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ผมว่า แท็กติกที่ผมใช้อะมันโอเคมากเลย เล่นเกมรับ แต่ว่าเกมรับเราต้องเล่นดีๆนะ ไม่เข้าพวด เกมรุกมันมาก ถ้าตัดบอลได้กลางสนามอะโดนสวนแบบมีโอกาสได้ประตู 100% เลย ไม่ใช่100มีโอกาสเยอะนะครับ มา จังหวะนี้ครับ โอเค ไม่โดนลูกเขี่ยก็ดีแล้วนะครับ ทุกคน อันเดส อิเนต้าครับ มาที่ดิเอโก้ มาราโดน่า ออกมาที่โมซาร่าครับ โมซาร่าร่างนี้เป็น Prolific Winger นะครับ เราจะจ่าย โอ้โห จ่ายยากไปหน่อยนะครับ บังโม ซาคาริ โอ้ แล้วยังไงจังหวะนี้ครับ ประคองพอนะครับ เหลือกองหลังเราตัวเดียว โอเค มาช่วยไว้ได้นะครับ ปาดเข้ากลาง อันเดรส อิเนต้าครับ หาช่องแทงทะลุช่องนะครับ ถ้าไม่มีก็ใจเย็นๆ หาช่องจ่ายนะครับ ออกมาด้านไกลครับ บังโม บังโม วันทู คอตากุต้ามาที่โมซาร่าครับ โมซาร่า หยอดมา โอ้โห เลวาน มันขยับไป เสาแรกนะครับ เซ็งมากเลย อิเนต้าครับ มาที่คอตากุต้า แทงออกมาที่โมซาร่า โมซาร่าวนมาหนึ่งที มาที่อิเนต้า อิเนต้าจะยิงเอง ลูกนี้ โอ้โห ลูกฮุกดี ดีมากๆเลยนะ นึกว่าโรนัลโดสับเองนะครับ จังหวะเมื่อสักครู่ บอลมีน้ำหนักแบบยิงมันจัดเลยนะ เป็นเกมของเขาบ้างนะครับ ฟันไดโอ้โห ตัวใหญ่นะครับ ชอบมาก ฟันไดนี้แบบ ลูกหม่งนี้ไว้ใจได้เลยนะ มาที่อันเดรส อิเนต้าครับ หักเข้าในไม่ได้นะครับ นูโน่เมเดส นูโน่เมเดส เอาตัวรอดไม่ได้ จังหวะนี้จะเป็นเกมสวนกลับนะครับ จังหวะเล่นเกมรับเหมือนเดิมนะครับ ประคองไม่ต้องรีบเข้าบอล ประคองพอนะครับ ประคองไป โอเค ดอนนารุม่าครับ มาที่ฟันไดครับ ต่อบอลนะครับ ต่อบอลสไตล์นะ ตามสไตล์เรา แต่จังหวะนี้ซาคาเรียช่วยทันไหมอุ้ยเอ้ย ยังไงซาคาเรียทันเปล่า โอเค ใจเย็น นิ่ง นิ่ง นิ่งไว้ นูโน่เมนเดสครับ มาที่เอเนต้า 1-2 หลุดแล้วลูกนี้ เอเนต้าแทงช่องมาที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เลวานทำยังไง โอ้โห เลวาน แตะยาวไปว่ะทุกคน คิดไม่ทันนะเมื่อสักครู่ คิดไม่ทันเลยว่าจะทำอะไรดี มาที่โมซาร่าครับ โมซาร่าตัดเข้าในลูกนี้แล้วลองยิงเอง โอ้โห super save นะครับ ยิงมันจัดนะครับ โมซาร่า มาที่เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้วน วน โอ้โห แล้วจ่ายตัวไกลตัวลึกเลยนะ ผมจะจ่ายตัวใกล้นะครับ แต่มันไปตัวลึก ประคองนะครับ กองหลังเรา ไม่มี โอเค ซาคาเรียมาช่วยนะครับ มาราโดน่าวนหนึ่งที เอ็มบัปเป้จังหวะเดียวมาที่นูโน่เมนเดส สุดเส้นครับ สุดเส้นแล้วหยอดมาที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เรียบร้อย ตัวนี้นี่เรื่องความคมนี่ไว้ใจนะครับ เลวานอ่ะ คมแบบสุดๆไปเลยนะ แต่ว่าความเร็วเขาไม่มีแค่นั้นแหละ ดักลูกเขี่ยได้นะครับ เลวานมาที่นูโน่เมนเดส เอ็มบัปเป้ 1-2 ครับ นูโน่เมนเดส รอจังหวะนะครับ เอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว หยอดข้ามหัวมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ แต่ว่าโอเค โทนี่อดัมเขาเตะทิ้งไปเลยนะ เป็นลูกเตะมุมนะครับ อินเนต้าฮะ ไป ฟันได ผมตั้งฟันไดขึ้นมาหม่งนะฮะ และโขกลูกนี้ โอ้โห เต็มหัวนะฮะ เวอร์จิลฟันได ต้องอย่างนี้ดิ สุดจัด โอเค มันดักลูกเขี่ยเหมือนเดิมนะครับ เอ้า เฮ้ย หลุดได้ยังไงเนี่ย ดอนนารุม่าครับ ใจเย็น ฟันไดครับ ออกมา หุย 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 แล้วลูกนี้เสี่ยงนะครับ สุ่มเสี่ยงนะครับ โดนตัดบอลด้วย โดยเดวิดเบคแฮม เอาจ่ายไปอย่างนี้ก็ติดเลยครับ
Two added minutes has been indicated.
เรียบร้อย แล้วยิงไกล โอ้โห super save นะครับ ดอนนารุม่า มือเกือบหัก โดนยิงไกลโดยกวาดิโอล่านะครับ โอ้โห เป๊ปยิงแบบ โอ้โห มือแทบหักนะทุกคน เซฟได้ยังไง เอ๊ะ จังหวะนี้ผมจะสวิตช์ตัวไปที่ฟันไดนะ สวิตช์ตัวไปฟันไดตัวเดียวเลย คอยให้ช่วยหม่งนะครับ เอ้ย โขก โอ้โห โขกไม่ได้นะ แต่ว่าเกือบโดนหม่งทำประตูนะเมื่อสักครู่ มา ฟันไดฮะ แทงออกมาที่นูโน่เมนเดส ถามว่านูโน่เมนเดสเก่งไหม เรื่องการเปิดบอลไม่ดีนะครับ แต่ว่ามีความเร็ว หานักเตะที่มีความเร็วเหอะทุกคน เล่นแบ็กอะ เปิดบอลผม มองว่าช่วงนี้มัน
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
เป็น meta มันยังเปิดโหม่งได้อยู่นะ มีการเปลี่ยนตัวนะครับ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ มี super sub นะฮะ ตัวนี้เปิดได้เมื่อนานมาแล้ว แต่ค่าพลังแค่ 99 นะ ทุกวันนี้เขาเล่นกันแบบค่าพลัง100กว่าแทบทุกตัวเลยนะทุกคน ทุกตำแหน่งเงี้ย
Substitution on the field,
มา เริ่มครึ่งหลังนะครับ
number 14, Pep Guardiola.
เลวานนะครับ ออกมาที่ซาคาเรีย
Number 22,
เอ้ยดอนนารุมาแทงมาที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไม่ผ่านนะฮะ
Modric. Number 9, Maradona. Number 23,
แล้วมาเป็นการเล่นเกมรับของเราบ้างนะฮะ
number 10, Denis Law.
ใจเย็น เฮ้ยเห็นไหม
Coming on the field,
ถ้าเขาใจร้อนน่ะ เขาก็จะจ่ายติดเองนะฮะ
number 17, Ruben Neves.
ต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะครับ
Number 21,
เล่นเกม eFootball เนี่ย
Neymar. Number 13,
โอ้โห เนย์ม่าแข็งกว่าวะ
Messi. Number 11,
แต่ยังไง จังหวะนี้ซาคาเรีย
Mbappe. Number 18,
ประคองตรงกลางนะครับ ยึดตรงกลางไว้
Vinicius Junior.
ยังไง เบคแฮม เอ้ย
Substitutions taking place.
จ่ายมาที่เมสซี่แล้วติดซาคาเรียอีกแล้วนะ เลวาน one two เอ้ย หลุดเบ้า ไม่ได้จ่ายไปตัวกลางนะครับ คอสตากูต้า one two มาที่เลวาน one two ครับ แล้วแทงออกมาที่กาเบรียลมาติเนลลี่กระชาก โอ้โห พยายามจะไปเองนะครับ มาติเนลลี่แทงมานูโน่เมนเดสหักเข้ามา เมนเดสออกมาที่ โอ้โห มา ไม่ถึงนะฮะ เอาละครับ เขาได้เป็นฝั่งกดดันเราบ้างนะฮะ หลังจากถูกกดดันอยู่นาน แทงมาที่โมซาร่า โอ้โห ลูกนี้ปั่นโค้งๆช้าไปนิดเดียวเองนะ
The attendance for this match was 71,898.
ถ้าปั่นตั้งแต่ไกลก็มีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ถ้าตัดบอลได้นะ มีจังหวะได้สวนทันทีเลยนะ ตั้งแท็กติกแบบที่ผมเคยบอกนะ อินเนต้าครับ เล่นสูตรนะฮะ เล่นสั้น เดช อินเนต้า แล้วมาราโดน่าวิ่งมาแล้วนะฮะ อินเนต้าจ่ายมาที่มาราโดน่าสุดเส้น แล้วหยอดมาเรียบร้อย <laughs> เสียกำลังใจแน่นอนครับ คู่แข่งถ้าเจอนำไปขนาดนี้ โอเค มาร์ติเนลลี่นะครับ มี super sub นะครับ ลงมาทำประตูได้เลย เฮ้ย แล้ว โอ้โห ลืม เอา ติดเซฟ โอ้โห ลืมดักลูกเขียวทุกคน โอ้โห ถ้าโดนยิงนี่เป็นเรื่องเลยนะ วินิซิอุส จูเนียร์นะฮะ โอ้โห เรียบร้อย ติดเซฟ นี่ จังหวะนี้ เขาจะเปิดเลยหรือเปล่า อ๋อ ไม่เปิดนะครับ น่าจะเลือกในการแบบเปิดเข้าหาประตูนะ เอ้ย เนี่ย เราสวิตช์มาหาฟันไดก่อนเลยนะ หรือไม่ก็ตัวที่มันสูงๆนะครับ เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย ไม่ทันได้สวิตช์เลยนะครับ มันอยู่ที่ซาคาเรียนะ ถ้าผมสวิตช์ไปฟันไดก็น่าจะโขกช่วยได้นะ เมื่อสักครู่อะ สวิตช์ไม่ทัน ไล่มาแล้วครับ 1 ประตู เนย์ม่าร์จูเนียร์นะฮะ อย่างสวย มา
Goal! After 65 minutes
ซาคาเรียครับแทงมา
number 21,
แล้วแทงมาต่อมา ไม่ผ่านนะครับ กะจะเล่นลูกเขี่ยบ้างนะ
Neymar!
ยังไงลูกเอ้าเขาจ่ายติดนะครับ ใจเย็นใจเย็นประคองคุมพื้นที่ไปนะครับ ซาคาเรียประคองตรงกลางเดี๋ยวเขาก็จ่ายมาหานักเตะตรงกลาง เฮ้ยเอาดิมายังไงเอายังไงเขาแทงมาลูกนี้ ล้ำหน้าไปนะครับ กดดันนะทุกคนแบบมันไม่มีช่องอ่ะ ไม่รู้จะจ่ายให้ใครอ่ะเวลาเราเล่นเกมลุกอ่ะ ดอนนารุม่าครับหยอดมา ที่ โอเคเอ้ยโอ้โหจ่ายติดเสียหายหรือเปล่าทาคาเรียโอ้ดักตรงกลางไว้ก่อน สวยงามฟันได้คืนมาที่ดอนนารุม่าครับยกมา คอสตากูต้าครับ มาที่ซาร่าครับคืนมาที่ มาราโดน่าแทงมาที่อิเนต้าแทงต่อโอ้โหสวยงาม กาเบรียลมาติเนลลี่ครับมาติเนลลี่หักเข้าในแล้วลองซัดเองลูกนี้โอ้โหติดเซฟเฮ้ยเซฟได้ยังไงวะยิงอย่างแรง แต่ยังไงโอ้ดักไม่ได้ อย่างมันติดซาคาเรียครับมาราโดน่าแทงมาที่เอเนต้าครับเอเนต้าหาช่องแทงมาที่มาติเนลลี่มาติเนลลี่จะไปเองครับมาติเนลลี่ลองยิงอีกทีนึงก็ยังติดบล็อกโอ้โหยิงมันจัด กาเบรียลมาติเนลลี่นะได้สับ2ครั้งนะครับครั้งที่2ติดบล็อก เอ้ยโอ้โห จ่ายติดว่ะเสียดายอ่ะ คอซากุต้าครับ เอ้ย เอาแล้วไงวินิซิอุสจูเนียร์มีความเร็วเอ้ยเป็นไงล่ะผมไม่เข้าบอลนะผมวิ่งมาคุมพื้นที่ จ่ายยากอีกแล้วอ้าวเป็นเรื่อง เอ็มบัปเป้แทงไม่เอ้ยฟันได้โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหดอนนารุม่าเซฟว่ะ โอ้เสียเหลี่ยมเนม่าว่ะฟันได้เรา เกือบไปนะเกือบโดนยิง2ลูกนะถ้าเขายิงเข้าทั้ง2ลูกนี้เสมอแล้วนะ ทำเป็นเล่นนะ เฮ้ยจะเปิดเลยหรือเปล่าคู่แข่ง ไม่เปิดนะครับเอ้ยจังหวะนี้ต้องสวิตช์มาที่ฟันไดให้ไวนะครับ นี่ฟันได รอช่วยโขกเป็นไงนี่ประโยชน์ของฟันไดเนี่ยผมเอามาช่วยลูกโขกแบบนี้ เอเนต้าครับ one two ซาร่า one two ต่อแล้วแทงมาที่ โมซาร่า
Four added minutes has been indicated.
นะฮะ และเอียงแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โห 4-1 นะฮะ นี่มันต้องอย่างนี้โอ้โหยิงอย่างคมนะครับ ยังไงลูกนี้ เดี๋ยวเบคเคนเบอร์ดักได้มาที่ คอสตากุต้านะฮะออกมา เรียบร้อย จบเกมไปด้วยสกอร์4-1นะครับโหสุดมันว่ะทุกคน ชนะมันก็มันอ่ะนะทุกคนนะ ไปสู่ดิวิชั่น1กัน อีกไกลแค่ไหนไม่รู้นะครับ 1,800 แต้มนะทุกคนนะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ